สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดู เหรียญหล่อนะเหรียญหล่อ เหรียญหล่อ เหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดู่ วัดสแกนะครับ เหรียญหล่อเหรียญนี้ผม ได้ตรวจสอบรายละเอียดแล้วจริงๆแล้วก็ไม่ตรงนะไม่ตรงกับที่เขาเล่นหากันเนาะ ครับผม ประวัติการสร้างรุ่นนี้โดยมาตรฐานสากลที่เขาเล่นกันทั่วๆไปนะครับก็เป็น สร้างมาปี 2522 เนาะปี 2522 นะที่เขาเล่นกันเป็นสากลแต่องค์นี้ที่อยู่ในมือของผมนี่ เขาเรียกอะไรไม่ ถามว่าตรงพิมพ์ไหมมันก็คล้ายๆครับคล้ายๆเนาะคล้ายๆแค่คล้ายๆนะฮะ โค้ดต่างๆก็โค้ดที่ตอกไว้ก็ไม่ตรงกันนะครับโค้ดที่ตอกไว้ตรงนี้เนาะ ไม่ตรงกันนะไม่ตรงกับที่เขาเล่นหา ทำไมผมถึงเอาพระแบบนี้มาให้ทุกท่านดูกันก็คือเผอิญ ผมอ่านเนื้อโลหะได้ ไม่ถึง 2523 นะ22 23 นะ ผมอ่านเนื้อโลหะได้ปี 2510 กว่าๆนะครับ ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะเหรียญรุ่นนี้ตกลงเขาสร้างมารุ่นเดียวจริงหรือเปล่านะเนาะ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้อย่างที่บอก ที่ผมชอบมาก็คือ เหรียญมีลักษณะพระแท้นะเหรียญมีลักษณะพระแท้ความคมชัดความลึกตามลักษณะพระแท้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ของหลวงปู่ดู่ วัดสแกเนี่ยหลวงปู่ดู่วัดสแกเนาะถ้าจำวัดไม่ผิดนะวัดสแกเนาะ เหรียญรุ่นนี้ของหลวงปู่ดู่วัดสแกเขาจะหุ้มหุ่นเทียนด้วยเซรามิกนะ ที่เขาเล่นกันเป็นสากลนะเนาะแต่เหรียญอยู่ในมือของผมเนี่ย เขาหุ้มหุ่นเทียนแบบโบราณนะครับแบบโบราณนี่ก็คือใช้ ขี้ควายขี้วัวผสมดิน แล้วก็มาหุ้มหุ่นเทียนนะอันนั้นเป็นโบราณกาลจริงๆนะ ถ้าเป็น หุ้มหุ่นเทียนโดยใช้เซรามิกก็คือเป็นยุคใหม่มาแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกที่เขาเล่นกันก็คือเขาหุ้มหุ่นเทียนด้วยเซรามิกฉะนั้น คราบเบ้าที่ติด กับเหรียญรุ่นนี้อยู่ก็จะเป็นเซรามิกที่ติดอยู่ตามซอกตามหลืบต่างๆนะแต่เหรียญที่อยู่ในมือของผมเนี่ย คราบเบ้าที่มีอยู่ก็คือเป็นคราบเบ้าชนิดแบบโบราณนะเป็นคราบเบ้าแบบ ขี้วัวผสมดินนะเป็นขี้วัวผสมดินแต่ส่วนต่างๆทุกอย่างก็เหมือนกันหมดเนาะ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าพระองค์นี้ แท้นะครับแท้แต่นี้วงการเขา เขาได้จดบันทึกหรือเขาได้จดบันทึกกันครบ ทุกเหรียญหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เหรียญรุ่นนี้ อย่างที่บอกผมอ่านอายุได้ประมาณปี 2510 กว่าๆนะไม่ถึง 20 นะเหรียญรุ่นนี้นะ เหรียญผมทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้นรายละเอียดนะ รูปทรงรูปพิมพ์ขอบหู เหมือนกันหมดนะครับ ฐานการวางขาการวางแขนการจับเนี่ยเหมือนกันหมดยกเว้นรายละเอียดปีกย่อยนะรายละเอียดปีกย่อยอย่างเช่น มือที่จับไอ้ คทาอยู่ตรงนี้ฮะ ของที่เล่น ที่เขาเล่นกันเป็นสากลนะมือเขาจะสั้นๆเล็กๆสั้นๆแต่องค์ที่อยู่ในมือของผมนี้เป็นมือนิ้วมือเป็นร่องยาวนะอันนี้นี่คือความแตกต่างในบางอย่างบางจุดนะครับ ครับผม เนี่ย ถ้าเป็น เหรียญหล่อทั่วๆไปผมคิดว่าเป็นเหรียญแท้ดูง่ายด้วยซ้ำไปนะ แต่นี้ไปปรากฏว่าพอไปเปรียบเทียบกับหนังสือแล้วเอา มันวิธีการสร้างมันคนละอย่างนะ วิธีการสร้างแบบเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าคนละอย่างโดยใช้วัสดุห่อหุ้มนะ วัสดุห่อหุ้มที่เขาเล่นกันก็คือวัสดุห่อหุ้มเป็นเซรามิกนะครับเซรามิกซึ่งการใช้วัสดุห่อหุ้มเป็นเซรามิกเนี่ยก็คือเป็นการหล่อสมัยใหม่นะหล่อสมัยใหม่นะครับ ถ้าพูดถึงการหล่อเหรียญยุคปัจจุบันนี้ก็ เขาจะใช้เซรามิกกันเป็นส่วนใหญ่นะทุกวันนี้นะแต่ถ้าจะ ย้อนกลับไปถ้าเป็นสมัยโบราณเขาจะใช้ ขี้วัวผสมดินนะขี้วัวผสมดินครับผมฉะนั้นรายละเอียด ของ เหรียญที่เขาเล่นกันนะรายละเอียดเขาจะมีความคมชัด เหรียญจะออกมาคมชัดมากกว่านะคมชัดมากกว่าเหรียญจะไม่บวมนะ เหรียญจะไม่บวม องค์นี้ก็ไม่บวมนะครับ แต่เหรียญมีลักษณะแอ่นๆนิด เนื่องจากคาดว่าน่าจะเป็นแอ่นมาจากหุ่นเทียนนะครับ โค้ดก็มีนะโค้ดก็มี โค้ดตรงนี้แต่โค้ดไม่เหมือนกันนะครับแต่โค้ดไม่เหมือนการ ต่อโค้ด ไม่ได้ต่อโค้ด หลังจากการหล่อนะการต่อโค้ดนี่เป็นการต่อโค้ด ในหุ่นเทียนนะในหุ่นเทียนนะทั้งเหรียญที่ผมจับอยู่ในมือของผมนี่ก็กับเหรียญที่เขาเล่นกันเป็นสากลนะเขาตอกกันเป็นเขาตอกหุ่นเทียนนะเขาตอกหุ่นเทียน ส่วนรายละเอียดส่วนจุดต่างๆที่เห็นก็คือ ตรงกันหมดนะครับตรงกันหมดยกเว้นเส้นสายนะครับเส้นสายองค์ที่อยู่ในมือของผมเส้นจะแบบ จะหนากว่านิดนึงนะจะหนากว่านิดนึงตัวหนังสือจะมีลักษณะหนากว่านิดนึงนะ ส่วนที่เขาเล่นกันนะก็จะมีขนาดเล็กแล้วก็มีความลึกนะ ความแตกต่างก็จะอยู่ตรงนั้นเนาะ ที่ผมเอาเหรียญนี้มาให้ทุกท่านดูกันผมด้วยความสงสัยว่า ทางคนที่ ทำหนังสือออกมาให้เรา ท่านอ่านกันเนี่ย เขาได้เก็บ ได้ เอาเหรียญหลวงปู่ดู่ มาลงในหนังสือทุกรุ่นหรือเปล่านะผมก็สงสัยตรงนี้เนาะเพราะว่าผมอ่านเนื้อโลหะได้ประมาณปี 2510 กว่าๆนะไม่ถึง20เนาะ ดูยังไงก็10กว่าๆนะครับ15ไปทางบวกกันแล้วกันเนาะ15ไปทางบวกนะ15ไปทางบวกนะครับเหรียญแบบนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบในหนังสือ กับในเว็บไซต์ในหนังสือไม่มีให้เห็นนะขอบแต่ว่าในเว็บไซต์เขา มีทำให้เห็นขอบ ก็อย่างที่บอกถ้าเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อโบราณขอบนี้ก็จะเป็นแบบเบ้าประกบเนาะ องค์ที่อยู่ในมือของผมนี่ก็เป็นเบ้าประกบแบบชัดเจนเนาะ เห็นเป็นรอยๆริ้วๆแบบชัดเจนนะแต่ ในเว็บไซต์ในที่เขาเล่นกันเป็นสากลเขาก็เป็นแบบเบ้าประกบเนี่ยเพียงแต่ว่า เขาจะมีลักษณะความละเอียดมากกว่านะความละเอียดมากกว่าเนาะ ครับผม การทำคลิปนี้ก็คือการทำคลิป ขึ้นมาเนื่องจากด้วยความสงสัยเนาะด้วยความสงสัยว่าตกลงเหรียญรุ่นนี้เขามีรุ่นเดียวจริงหรือเปล่าที่เขาเล่นกันเป็นสากลจริงหรือเปล่าหรือว่าเขามีการสร้างก่อนหน้านั้นมาแล้วเนาะ ครับผม ก็เท็จจริงประการใดนั้นก็ สุดแล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณาดูเอาเองก็แล้วกันนะครับแต่ว่าแต่ส่วนตัวผมอ่านเนื้อโลหะได้ประมาณปี 2510 กว่าๆนั่นเองนะครับคือถ้าเกิด มีการสร้างเหรียญลักษณะแบบนี้ ก่อนหน้านั้นจริงๆก็น่าจะเป็นเหรียญนี้นะครับ ก็อยู่ที่ท่าน ทุกท่านจะพิจารณาเอาก็แล้วกันเนาะ เพราะโดยส่วนตัวผมก็มองว่าเหรียญนี้เหรียญแท้ดูง่ายด้วยซ้ำไปนะแต่ว่ามันบังเอิญไม่ใช่บังเอิญนะครับมันไม่ตรงกับในหนังสือเขาครับพอไม่ตรงเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะไม่มีคนเล่นนะฮะตามระเบียบ <laughs> ไม่มีคนเล่นเพราะว่า คนเล่นพระส่วนใหญ่ก็เขาอ้างอิงในหนังสือเป็นสำคัญนะ ครับผมก็ต้องเข้าใจตรงนี้เนาะพอมีหนังสือขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาจะอ้างอิงในหนังสือเป็นสำคัญ ฉะนั้น เหรียญที่นอกเหนือจากนั้นก็ถือว่าตีตกไปมันก็ตีเก๊ไปนะซึ่งเหรียญลักษณะแบบนี้อาจจะแท้ก็มีเก๊ก็มีนะตามระเบียบนะครับผม ครับผมวันนี้ก็มีแค่นี้ครับเอาถือว่าเอาเหรียญหนึ่งที่ ที่ตัวผมเองเกิดความสงสัย เอามาให้ทุกท่านดูกันนั่นก็คือเหรียญพรหมหลวงปู่ดู่วัดสะแกเอามาให้ทุกท่านดูกันนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ